สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่สองดาบส่วนเขาได้แปดดาบกลับหัว วันนี้นะคะก็จะมีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องชีวิตทั่วไปก็ได้ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักโดยตรงนะคะ ต้องตัดสินใจที่จะจบปัญหา แต่ว่าค่อนข้างจะเป็นการตัดสินใจที่ยาก เพราะว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ย มันเหมือนกับจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ส่วนแฟนคุณนะคะได้แปดดาบกลับหัว อันนี้ถือว่าดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเองก็มีเรื่องไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องรักก็ได้ แต่วันนี้เขาจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้ มีไพ่ past life relationship นะคะ แล้วก็ romance เมย์มองดูแล้วเนี่ยจากหน้าไพ่รวมๆเนี่ยมันน่าจะหมายถึงการ เคลียร์ปัญหากันนะคะ แล้วก็ช่วยกันแก้ไข มันก็อาจจะต้องมีอารมณ์อร่วยกันบ้างค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณสองคนจะเลือกความรักนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันตั้งแต่อดีตชาติด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะยังไปต่อนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสได้ return กับคนรักเก่านะคะ